สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube อีก2ช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็ทางสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับมีการรายงานในส่วนของทางสโมสรเนี่ยมีการวางแผนเรื่องของการสร้างสนามการแข่งขันใหม่เกิดขึ้นนะครับเป็นว่าเราน่าจะทราบมาเป็นอย่างดีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแหละนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยมีโปรเจกต์ขนาดใหญ่สร้างสนามเหย้าขึ้นมาใหม่แทนที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับซึ่งสามารถจุแฟนบอลได้ถึง 100,000 ที่นั่งนะครับแทนที่การปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดซึ่งก็ต้องมีการใช้งบเยอะเช่นกันแต่ว่าการสร้างใหม่ไปเลยเนี่ยจะมีการทุ่มงบราวๆ 2,000 ล้านปอนด์เราก็ต้องใช้เวลาถึง 6 ปีในการสร้างหรือเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยก็หลายปีพอสมควรนะครับตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้มีการประชุมร่วมกันไปแล้วนะครับหลายครั้ง 3-4 ครั้งไปแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันหลายๆเรื่องนั่นแหละหลายๆทิศทางซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยดูเหมือนว่าออกไปในทิศทางที่มีโอกาสที่จะสร้างสนามใหม่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้นนะครับในการประชุมแต่ละครั้งนะสร้างสนามใหม่มากกว่าที่จะมีการปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าการปรับปรุงสนามเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงนานกว่าสร้างใหม่เสียอีกนะครับปรับปรุงโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสนามเดิมให้มีความทันสมัยเนี่ยความยุ่งยากมันจะยากกว่าการสร้างใหม่เข้าใจตามนี้นะฮะคณะกรรมการมีการประชุมกันไปแล้วอาจจะยังไม่เป็นทางการแต่ทิศทางแนวทางส่วนใหญ่ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าทิศทางดังกล่าวเนี่ยมันยังไม่ 100% เต็มนะคือในระหว่างนี้บางทีแมนยูอาจจะเจอตัวเลือกอื่นๆก็ได้นะครับหรือทิศทางอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้แต่โอเคแหละนี่คือเส้นทางนี่คือแนวทางแบบแผนที่คณะกรรมการส่วนใหญ่มองไปในทิศทางเดียวกันต้องมีแหละครับว่าบางส่วนไม่เห็นด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยว่าสร้างใหม่ดีกว่าเพื่อที่จะมีการได้รับผลประโยชน์โดยรอบให้มากที่สุดนะครับการสร้างใหม่มันอาจจะเป็นผลประโยชน์ต่อหลายๆคนในเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้นะครับต่อสโมสรแน่นอนนะครับแล้วก็อีกหลายอย่างด้วยเพราะฉะนั้นสร้างใหม่ดีที่สุดนะครับแต่อาจจะต้องรอนะครับอาจจะต้องรอบทสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับตามรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับเขาบอกว่าเซอร์จิมเนี่ยมีแนวคิดที่จะสร้างสนามขึ้นมาใหม่เช่นกันซึ่งสนามดังกล่าวเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลหรอกครับอยู่ในบริเวณเดียวกันนี่แหละที่ทางสโมสรเคยมีการกว้านซื้อเอาไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับก็เอามาประเมินเอามาปรับใช้เอามาวิเคราะห์กันดูว่าสามารถสร้างออกมาเป็นใน รูปแบบแบบไหนได้บ้างนะครับซึ่งในเรื่องของการสร้างใหม่ในระหว่างรอการสร้างเนี่ยทางสโมสรก็สามารถใช้สนามเดิมไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต้องปรับปรุงแน่นอนครับว่าแมนยูต้องไปใช้สนามอื่นก่อนต้องไปเช่าต้องไปหาสนามอื่นมาใช้เพื่อรอการปรับปรุงภายในของโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดถูกไหมฮะแต่เนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ซึ่งจนกว่าจะสร้างเสร็จ 5-6 ปีเราก็ใช้โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปนี่แหละนะครับจนพร้อมแล้วก็ค่อยย้ายตามนี้นะครับสิ่งสำคัญนะครับที่สโมสรต้องการก็คือตอนนี้นะครับบริเวณรอบข้างของสนามเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการถูกมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แบบเต็มที่ซึ่งคณะกรรมการของสโมสรรวมไปถึงพวกแบบบอร์ดชั้นสูงอ่ะพวกเซอร์จิมก็มองว่าถ้าเกิดแบบเอามาปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์โดยการใส่ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับสถานที่ธุรกิจนะฮะพวกห้างสรรพสินค้าพวกช็อปมีเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมให้มันดูดียิ่งขึ้นเนี่ยรวมไปถึงสิ่งต่างๆพวกแบบร้านสะดวกซื้อเข้ามานะครับแล้วก็มีสถานที่ที่ให้แฟนบอลเนี่ยมารวมตัวกันคือมันเคยมีข่าวแบบนี้ออกมานะฮะว่าทางเซอร์จิมเนี่ยอยากปรับสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดทั้งในสนามแล้วก็บริเวณรอบนอกด้วยนะครับให้มันแบบเหมือนกับถ้าเกิดดูบอลเสร็จปุ๊บคุณสามารถเดินช้อปปิ้งด้านนอกได้เดินเล่นด้านนอกได้นั่งกินเบียร์นั่งทานอาหารคือเดินเล่นได้มานั่งพักผ่อนก็ได้นะครับในยามที่ไม่มีบอลเตะคุณก็สามารถแบบมาเดินรอบสนามได้บริเวณรอบข้างได้เพราะมันมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่มีช็อปมีอะไรต่างๆให้แบบเราพักผ่อนหย่อนใจนั่งชมนั่นนั่งชมนี่อะไรต่างๆนะครับนั่งพูดคุยกันนั่งทานอาหารกันนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางสโมสรเนี่ยเขามีแนวคิดแบบนั้นซึ่งตอนนี้สิ่งดังกล่าวเนี่ยมันยังไม่ได้แบบถูกนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไงทางสโมสรก็จะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันดียิ่งขึ้นในบริเวณรอบข้างของสนามแห่งใหม่ด้วยรวมไปถึงแห่งเก่าก็จะมีการปรับปรุงกันแหละนะฮะแต่มันก็ต้องมีลำดับขั้นตอนกันต่อไปนะครับว่ากันว่าทาง Manchester United เราเนี่ยก็ได้มีการไปดูข้อมูลไปค้นหาข้อมูลนะครับไปดูงานนั่นแหละสนามของเรอัล มาดริดนะครับศึกษาดูงานของสนามบาร์เซโลนานะครับที่ประเทศสเปนนั่นแหละนะครับซึ่งทั้งสองสนามเนี่ยก็เป็นสนามที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีการปรับปรุงที่ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องของการดูแลต่างๆนะครับโครงสร้างของสนามอย่างเช่นเรอัล มาดริดเนี่ยที่มีการเอารูปภาพการดูแลสนามหญ้าอะไรต่างๆกันนะฮะมาให้เราได้รับชมกันนะครับคือแบบมันทันสมัยอ่ะทันสมัยมากกว่าโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแน่นอนนะครับทางบอร์ดระดับสูงของสโมสรก็ไปดูข้อมูลมานะครับก็เอามาเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนั้นครับซึ่ง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่า Manchester United เนี่ยก็ยังได้มีการศึกษาการสร้างสนามโซฟาสเตเดียมก็คือสนามที่เราเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลในเกมที่ผ่านมาแล้วก็มีการดูว่าจะต้องใช้พื้นที่การก่อสร้างเท่าไหร่รูปแบบเป็นอย่างไรนะครับสิ่งต่างๆศึกษาดูงานนะฮะซึ่งสนามโซฟาสเตเดียมเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2020 นี้เองนะครับแล้วก็มีการลงทุนเนี่ยหลายพันล้านนะมูลค่าประมาณราวๆ 4,000 ล้านปอนด์ได้นะครับซึ่งก็เป็นการปฏิรูปพื้นที่ขนาดใหญ่ของพวกเขานั่นแหละนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าสนามเนี่ยมันดูแบบว่าทันสมัยมากนะฮะมันดูสวยงามนะครับแล้วก็บริเวณรอบข้างของสนามเนี่ยมันก็แบบน่าเดินเล่นน่าชมอ่ะนะครับบรรยากาศดีอะไรประมาณนั้นนะครับแมนยูก็ได้ใช้เวลาในการไปดูงานของสนามท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับก็เพิ่งสร้างขึ้นมาแล้วก็สนามเวมบลีย์ของอังกฤษเหมือนกันนะครับก็ดูหลายๆงานมาแล้วแหละนะฮะแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนเอามาเคาะกันว่าสิ่งไหนโอเคสำหรับเรานะครับก็ปฏิบัติไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าคิดปุ๊บแล้วก็ทำได้เลยนะคือมันมีอีกหลายปัจจัยอย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ครับจนกว่าจะได้บทสรุปอย่างเป็นทางการเนี่ยมันก็ต้องรออีกหลายเดือนพอสมควรนะครับจนกว่าจะมีการประกาศจนกว่าจะมีการยืนยันว่าโอเคผมจะไปในทิศทางนี้แล้วก็จุดสำคัญก็คือก็ต้องมีการจัดหาเงินทุนนี่คือปัจจัยสำคัญเหมือนกันของคณะกรรมการหรือบอร์ดบริหารระดับสูงนะครับการพิจารณาแหล่งเงินทุนจากภาคเอกชนภาครัฐต่างๆคือมันต้องร่วมมือกันในการขับเคลื่อนฟื้นฟูพื้นที่ดังกล่าวนะครับภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องมีการประสานนะครับคือมันต้องมีเรื่องของการประสานงานหลายๆส่วนนะครับพวกคนที่อยู่บริเวณนั้นอีกนะครับการพูดคุยเป็นอย่างไรแต่ทางสโมสรก็ได้มีการพูดคุยกับแฟนบอลไปเยอะพอสมควรนะแล้วก็มีการพูดคุยกับแฟนบอลในบริเวณนั้นด้วยนะครับว่ายินยอมหรือไม่ในการสร้างสนามขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินต่างๆในการหามาเนี่ยจะหามาในรูปแบบแบบไหนกันแน่นะฮะก็น่าจะได้เรื่องของคำตอบหรือคำแถลงการฉบับเต็มเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงปลายปีก็ได้นะครับก็น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นเขาบอกว่าถ้าเกิดโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จเนี่ยจะทำให้สนามแมนยูแห่งใหม่จะมีความจุมากสุดเป็นอันดับ2ในยุโรปรองจากของบาร์เซโลนานะที่มีการปรับปรุงเพิ่มความจุของสนามไปก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลออกมาจากสื่อหลายๆสื่อนะครับที่เขารายงานกันออกมาว่าแนวทางนี้คือแนวทางที่มันมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือการสร้างใหม่มากกว่าที่จะเป็นการอัปเกรดปรับปรุงครั้งใหญ่ในสนามเดิมนะครับทั้งฝั่งของเอ็ดดี้โคเนี่ยซึ่งเป็น อดีตศูนย์หน้าของแมนยูเราก็มีการกล่าวเลยนะว่าสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหรือว่า Manchester United เนี่ยควรดูแบบอย่างสนามโซฟายสเตเดียมนี่แหละที่เรามีการไปทำการแข่งขันในเกมพบกับอาร์เซนอลที่ผ่านมาเป็นแมตช์กระชับมิตรนั่นแหละนะครับควรดูตัวอย่างเลยการทำให้สนามเนี่ยมันมีความน่าสนใจนะครับทั้งในสนามที่มีความทันสมัยทั้งนอกสนามที่บรรยากาศก็ยอดเยี่ยมมาต่างๆนะครับก็ควรดูแบบอย่างนั่นคือสิ่งที่เอ็ดดี้โคก็มีการพูดถึงจุดนี้กับสกายปอร์ตเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอ็ดดี้โคเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไปเดินทางไปที่อเมริกาหลายครั้งนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้แบบเห็นสนามเนี่ยหลายครั้งเขาก็เหมือนกับรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากให้ทาง Manchester United เนี่ยก็ดูสนามเนี่ยเป็นตัวอย่างก็ได้เรื่องของแนวทางต่างๆในการพัฒนาสนามในการปรับปรุงสนามหรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่อะไรต่างๆนะครับโอเคประมาณนี้ครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของแมทไทเดอลิกนะครับมีรายงานกันออกมานะฮะจากสกายปอร์ตนะครับเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยยังคงเดินหน้ายังไม่ลดความพยายามในการคว้าตัวเดลิกแนวรับของบาเยิร์นซึ่งจะมีการเจรจาแบบต่อเนื่องกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคือแมนยูก็เจรจากับมาสราอุยไปแล้วแต่ในลำดับเดียวกันก็เจรจากับเดลิกไปด้วยเนื่องจากทั้งคู่มีตัวแทนคนเดียวกันนะครับก็เลยทำให้ทั้ง2ดีลเนี่ยมันจะมีการเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้แต่มันก็ต้องจบดีลใครดีลหนึ่งไปก่อนแล้วก็ดีลต่อมามันก็จะตามมาแบบติดๆนั่นแหละนะครับนี่คือข้อมูลจากสกายปอร์ตที่รายงานกันออกมาว่าเดลิกก็ยังเอานะครับซึ่งทีนี้ก็ต้องบอกว่าการซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ที่ต้องเสียใจก็คือนักเตะที่ต้องย้ายออกจากทีมก็คือทางเดเลิฟนี่แหละอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เดลิกย้ายเข้ามาร่วมทีมก็ได้ก็จะคล้ายๆกับบันบิซาก้าถ้าบันบิซาก้าออกจากทีมไปซึ่งตอนนี้คุยกันไปไกลแล้วเรื่องของเวสต์แฮมถูกไหมฮะพอวันบิดไปมาซาอุยก็จะมีโอกาสเข้ามาในลำดับเดียวกันถ้าเกิดเลิฟในตำแหน่งกองหลังตัวกลางย้ายออกจากทีมไปเดลิกก็จะมีโอกาสย้ายเข้ามาเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เป็นเหมือนกับตัวแปรสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนะฮะแต่ว่าลุ้นได้แน่นอน2ดีลนี้ฮะแบ็คขวาแล้วก็กองหลังตัวกลางนะครับเพิ่มเติมกันนะครับทางสกายปอร์ตยังได้มีการบอกมาอีกนะว่าในส่วนของแม็กไวเนี่ยแม็กไวไม่น่าจะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะเลิฟเนี่ยมีโอกาสมากกว่าแม็กไวแล้วกันซึ่งเรียเลิฟกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับแล้วก็รายงานออกมาอีกนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยจะไม่ทำงานคล้ายๆกับครั้งก่อนไม่ทำงานผิดพลาดซ้ำๆคืออธิบายอย่างนี้ครับว่าในการทำดีลครั้งก่อนเนี่ยแมนยูเนี่ยจะช้านะครับโดยการที่จะซื้อใครเนี่ยก็ต้องแบบมาคำนึงในเรื่องของการขายก่อนนะครับโอเคมันอาจจะใช่แบบนั้นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีลำดับขั้นตอนจนกว่าจะซื้อได้จนกว่าจะเจรจาได้เนี่ยต้องมาเคลียร์ก่อนแล้วก็ค่อยไปเจรจาแต่ยุคใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับในระหว่างที่เรารอเคลียร์เนี่ยเราก็สามารถหรือว่าเราเนี่ยก็ไปคุยกับนักเตะที่สนใจ ไว้ก่อนแล้วนะครับมันจะเร็วขึ้นตรงที่ว่าพอสมมติว่าเคสเนี้ยชัดเจนเลยวันบิซาก้าเห็นไหมฮะว่าเรารู้ว่าเราต้องการขายก่อนถูกไหมฮะในจังหวะที่เราขายวันบิซาก้าให้กับเวสต์แฮมเนี่ยเราไปติดต่อมาสราอุยไว้เลยประมาณนั้นทุกคนน่าจะเข้าใจนะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในระหว่างที่คุยการขายปุ๊บเราคุยการซื้อไว้พร้อมๆกันพอวันวิทย์ไปประกาศมาสราอุยเข้ามาทันทีแต่ก่อนหน้านั้นจนกว่าจะทำครับจนกว่าจะมีการเจรจาการขายจนกว่าจะขายได้สำเร็จขายได้ปุ๊บก็ค่อยมาคุยแล้วก็ค่อยมาเจรจาแล้วก็ค่อยมาประกาศอย่างเป็นทางการต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์มันจะมีความแตกต่างกันจุดนี้นะฮะทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งดังกล่าวเนี่ยทางสโมสรจะไม่ทำอีกแล้วนี่คือข้อมูลจากสกายปอร์ตนะครับเพิ่มเติมกันเขาก็ได้มีการรายงานออกมาว่าเอริก เทนฮากเนี่ยไม่เคยคิดที่จะแยกทางกับมิเชล ฟานเดอร์คลาร์กเลยนะคือทั้งคู่รู้จักกันดีมากแต่เรื่องของสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปเราทราบกันดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานเบื้องหลังมันเข้าสู่ยุคใหม่นะครับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแล้วก็เทนฮากก็ต้องยอมรับมันนั่นคือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยก็คือจริงๆก็ไม่อยากแยกทางไม่อยากปล่อยฟานเดอร์คลาร์กไปหรอกเพราะว่าคนสนิทเลยทำงานกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องมาแยกทางกันนะครับแล้วก็การคัดสรรบุคลากรเข้ามาทีมงานโค้ชส่วนหนึ่งคนสำคัญก็คือเอริก เทนฮากนี่แหละเป็นคนพิจารณานะครับส่วนในรายของรุดฟานิสเตอรอยเนี่ยนะฮะนักเตะของแมนยูหลายคนก็มีการกล่าวชมรุดฟานนะว่าเป็นโค้ชที่แบบยอดเยี่ยมมากนะฮะมีการวางตัวที่ดีแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆนะครับ Manchester United เนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินการตรวจสอบสถานะของนักเตะจำนวนหนึ่งเพื่อที่ว่าถ้าเกิดสโมสรมีการระดมทุนรายรับเข้ามาสู่ทีมมันเนี่ยจะสามารถทำบทสรุปดีลนั้นได้โดยทันทีนะครับคือมีการพูดคุยไว้แล้วตรวจสอบไว้แล้วว่าดีลนั้นเนี่ยสามารถจบได้เลยไหมภายในไม่เกิน1อาทิตย์ก็ได้1สัปดาห์เนี่ยนะฮะสามารถจบได้เลยไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าเกิดเรามีเงินมากพอตอนนี้ขั้นตอนการทำงานมันก็จะเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนที่ยุคของเมอร์เทอร์นะครับก็ช้าแน่นอนนะฮะจนกว่าจะแบบตรวจสอบอะไรแต่ละอย่างปวดหัวไปในแต่ละวันนะครับก็โดนแซวกันไปนะครับคือจะซื้อทีเนี่ยล่อไปก็ท้ายๆตลาดถูกไหมฮะนั่นก็คือจุดสำคัญในตอนนั้นนะฮะที่แบบมีการพูดถึงด้านลบค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้อะไรมันก็ดูแบบพยายามเร่งพยายามรวดเร็วไปหมดคือเร็วอย่างเดียวไม่พอนะต้องละเอียดด้วยต้องแบบเช็คข้อมูลอะไรต่างๆคือแบบมันเป็นงานมากขึ้นอ่ะส่วนเรื่องของอีวานโทนี่ที่แฟนผีหลายๆคนเนี่ยก็มีการตามเชียร์นะครับให้ทางสโมสรมีการซื้อเข้ามาตามรายงานจากฟลอเรน เบเทนเบิร์กเขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้มีแผนที่จะคว้าตัวอีวานโทนี่เข้ามาร่วมทีมนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรปีศาจแดงเนี่ยหรือว่า Manchester United เนี่ยแบบต่อเนื่องนะครับไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการหรือเจรจาอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นด้วยเทนฮากมีแผนแล้วก็มุ่งทิศทางไปที่เป้าหมายอื่นมากกว่านะครับซึ่งทางสโมสรก็มองว่าโอเคมันก็น่าจะจบที่เซิร์กเซนั่นแหละที่เข้ามาแล้วก็มีฮอยรุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับทั้งอีวานโทนี่ถึงแม้ว่า ราคาจะไม่แรงเหมือนกับเมื่อก่อน แต่ในตอนนี้นะครับการขยับตัวแต่ละดีลของแมนยูมันก็ต้องคิดหนักถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ตีไปว่ายังเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงสำหรับแมนยูอยู่นะครับก็นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจในเรื่องของอีวานโทนี่ที่ตอนนี้แมนยูน่าจะไม่เน้นละนะครับเพราะว่ามีทรัพยากรที่น่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับทางฝั่งโรมาโน่กันบ้างโรมาโน่ก็บอกว่าในรายของมัสราอุยก็มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเซ็น 5 ปีพร้อมกับออปชั่นสำหรับฤดูกาลถัดไปนะฮะก็จะมีการเซ็นคล้ายๆกับ2ดีลที่ผ่านมานะครับในส่วนของเดลิกมีการยืนยันกับ Manchester United ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับว่าเขายังรอการย้ายไปร่วมทีม Manchester United อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าข้อตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวของเดลิกเนี่ยยังมีผลนะก็คือไม่ได้มีปัญหาแล้วกันคุยกันได้นะครับเพราะนักเตะต้องการอยู่แล้วทางนักเตะเองก็ไม่ได้มีการเจรจากับสโมสรอื่นเลยเนื่องจากเขายังคงรอการย้ายไปสโมสร Manchester United อยู่ในขณะนี้นะครับให้ความสำคัญแมนยูมากกว่าส่วนในเรื่องของอูกาเต้ตอนนี้เปเชเนี่ยเริ่มหาผู้ซื้ออูกาเต้ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันสูง70ล้านยูโรคือถ้าเกิดดูข่าวทีมที่สนใจมากที่สุดเนี่ยเอาจริงเอาจังมากที่สุดก็คือแมนยูเรานี่แหละที่มีการติดต่อเบื้องต้นกับฝั่งของนักเตะไปละนะครับมีการบรรลุเรื่องของความต้องการของนักเตะเรียบร้อยเบื้องต้นนะแต่ว่าถ้าเกิดมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินโดยตรงกับเปเชเนี่ย70ล้านยูโรมันเยอะนะครับแมนยูก็ยังไม่ถอยนะแต่ว่าดันต่อไม่ไหวทางเปเชเนี่ยก็อาจจะแบบยอมใจอ่อนก็ได้ก็คือเปิดโอกาสให้ยื่นแบบยืมตัวเข้ามาแล้วก็จะมีออปชั่นซื้อขาดตามมาทีหลังก็ได้นะครับซึ่งในจุดนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเปิดช่องว่างให้กับแมนยูนั่นแหละในการเข้าไปเจรจาแต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนในรายของแม็กโทเมเน่นะครับในรายของแม็กโทเมเน่เนี่ยฟูแล่มคาดว่าน่าจะกลับมาในดีลของแม็กโทเมเน่อีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นข้อเสนอที่ดีขึ้นสำหรับนักเตะรายนี้หลังจากที่รอบก่อนเนี่ยยื่นไปแล้วก็ดูเหมือนว่ามันเป็นมูลค่าที่ไม่ถูกใจแมนยูเรานะครับก็ต้องบอกว่าอนาคตของแม็กโทเมเน่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆส่วนก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งสโมสรและเป็นส่วนใหญ่แหละว่าถ้าเกิดสโมสรเซ็นกองกลางรายใหม่เข้ามาเยอะมันก็มีโอกาสที่จะต้องมีการขายแม็กโทเมเน่ออกจากทีมไปปล่อยส่วนที่อยู่ในทีมเนี่ยออกจากทีมไปคาเซเมโร่แม็กโทเมเน่อย่างเงี้ยอยู่ใน list รายชื่อมาโดยตลอดเอริกเซนอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ใน choice เหมือนกันในรายของอาราบัตเนี่ยทางแมนยูมองเป็นตัวเลือก choice ที่แบบแยกออกมาเลยคือสมมติว่าเราเนี่ยจะเซ็นอูกาเต้ถูกไหมฮะแต่อาราบัตเนี่ยเราก็ยังเซ็นอยู่ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าทางสโมสรอาจจะคิดประมาณนี้นะมุมมองส่วนตัวของผมนะก็คือสโมสรอาจจะคิดว่าดีลของอาราบัตเนี่ยมันไม่ต้องคุยอะไรมากมายแล้วพี่อเนี่ยพร้อมแบบลดแลกแจกแถมอะลดราคาให้แบบเต็มที่ให้แต่แบบยื่นเงินเข้ามานักเตะพร้อมย้ายพี่อเองก็ถ้าเกิดไม่ซื้อใช่ไหมยืมไปก่อนอีกรอบก็ได้แล้วก็ลดเงื่อนไข เงินซื้อขาดไปอีกในตัวอีกนะฮะสำหรับสัญญารอบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยมองว่าดีลเนี้ยมันมีโอกาสอยู่แล้วก็เลยแยกไปแต่จะเซ็นกองกลางอีกรายหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับอาจจะแบบมีกองกลางรายใหม่เกิดขึ้น2รายก็ได้แต่ว่าเป็นหน้าเดิม1คนแล้วก็อีก1รายเนี่ยก็เป็นหน้าใหม่ซึ่งตอนนี้ก็มีอูกาเต้นี่แหละนะครับส่วนในรายของฟาฟาน่าผมมองว่าน่าจะไปอิตาลีนะลีกอิตาลีเพราะว่าข่าวกับอิตาลีหนักแต่ในรายของซูเบเบนดี้เนี่ยสกายปอร์ตบอกว่ามีลุ้นนะครับก็ยังเป็น choice ที่แมนยูสนใจอย่างหนักอยู่นะครับกลับมาที่เรื่องของเจดอนซานโชแล้วก็เปเชอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่คอร์ดออฟไซด์เนี่ยสื่อสายฟุตบอลเขาก็มีการทำทฤษฎีออกมาก็คือถ้าเกิดแบบการซื้อตัวเจดอนซานโชของเปเชเนี่ยมันมีความยุ่งยากไม่ยอมจ่ายค่าตัวอะไรต่างๆนะฮะอาจจะมองว่าค่าตัวมันสูงเกินไปไหมอะไรประมาณนั้นมันก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการสลับดีลก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นเจดอนซานโชกับอูกาเต้ที่แมนยูต้องการอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่มีการเจรจาเรื่องของเม็ดเงินที่ลงตัวกันได้หรืออาจจะเป็นนอร์ดีมูคูเร่นะครับเป็นตำแหน่งฟูลแบ็กนะฮะที่ตอนนี้แมนยูก็กำลังมองหาฟูลแบ็กรายใหม่อยู่นะครับก็อาจจะเอาไปสลับดีลก็ได้แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือมิลานสกิเนียนะครับที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหลังตัวกลางนี้คือตำแหน่งถนัดอยู่แล้วนะครับก็นี่คือ3ทางเลือกนะฮะที่มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันที่แบบอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับคือในรายของซีเนียแมนยูเคยมีข่าวเมื่อหลายปีก่อนนะครับแต่ว่าตำแหน่งกองหลังตัวกลางในตอนนี้แมนยูไปเน้นที่เดลิกมากกว่าเพราะฉะนั้นการเอาซานโชไปสลับดีลกับซีเนียถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะยากเพราะว่าแมนยูไปเน้นเดลิกละส่วนแบ็คขวามูคูเล่ถ้าเกิดมีข่าวก่อนหน้านั้นน่ะมันอาจจะแบบเป็นประเด็นที่น่าสนใจพอๆกับสกินเนียนี่แหละแต่ตอนนี้แมนยูไปเน้นที่มาซาอุยละนะครับตัดไปนะฮะในมุมมองส่วนตัวผมนะแต่ถ้าเกิดจะสลับดีลจริงๆผมว่าคนนี้มีโอกาสก็คืออูกาเต้นี่แหละเพราะว่าแมนยูต้องการอยู่พอดีนะครับบางทีอาจจะคุยกันสลับดีลกันแล้วก็เพิ่มเงินกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็มันก็เป็นอีกมุมมองแล้วกันเป็นบทวิเคราะห์แล้วกันนะฮะคือเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันก็มีกระแสข่าวที่เปเชสนใจซานโชจริงๆแต่ไม่ได้แบบมีกระแสข่าวว่าจะมีการสลับดีลกันเพราะฉะนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูนะในเรื่องการสลับดีลนะแต่การสนใจแบบโดยตรงเนี่ยมันมีแน่นอนส่วนประเด็นเกี่ยวกับสโมสรทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับก็คือเรื่องของเจ้าหนูโทบี้คอยเยอร์ที่มีโค้ชเยาวชนนะครับที่เคยร่วมงานกับคอยเยอร์เนี่ยคอมเมนต์เกี่ยวกับคุณภาพของเด็กคนนี้นะครับว่ามีความยอดเยี่ยมแค่ไหนมาร์คเบียดเขามีการคอมเมนต์ออกมานะครับคือโค้ชท่านเนี้ยเคยทำงานกับทางคอยเยอร์ตอนที่อยู่กับชุดเยาวชนนะยังแบบไม่ได้มีโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับสำหรับโทบี้คอยเยอร์เนี่ยเขาเป็น นักเตะเยาวชนของไบรตันมาก่อนนะ U18 นะครับตั้งแต่ชุดเยาวชนนั่นแหละแล้วก็ขึ้นมา U18 แล้วก็ย้ายมา U18 ของแมนยูประมาณปี 2022 นี้เองนะครับซึ่งโค้ชเก่าของเขานั่นแหละคอมเมนต์มาเกี่ยวกับคุณภาพในตอนนั้นนะเขาบอกว่าคอเยอร์เนี่ยเป็นเด็กที่ทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมมากนะครับถ้าเกิดตัดเกรดกันออกมาเนี่ยเต็ม 10 คอเยอร์จะอยู่ในประมาณสัก8เต็ม 10 เป็นประจำนะครับในแต่ละเกมถ้าเกิดตัดเกรดนะทุกๆเกมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้คือแบบอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วกันนะฮะ8เต็ม 10เนี่ยถือว่าดีแล้วแหละนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มีความถึกมากเรื่องของร่างกายนะครับหมายถึงการวิ่งไปทั่วสนามนะฮะต่อเกมเนี่ยเขาวิ่งเยอะมากๆเคลื่อนที่เยอะมากๆนะครับการทำลายเกมฝ่ายตรงข้ามก็ทำได้ดีนะครับเป็นคนที่ถ่อมตัวนะครับแล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีว่าต้องทำอะไรให้ทำแบบนั้นก็พร้อมที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้นใน11ตัวจริงต้องมีนักเตะแบบนี้ต้องมีนักเตะแบบคอเยอร์อยู่ในทีมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมเด็กคนนี้ทำงานหนักมากเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ฉลาดเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะครับมีความเก่งรอบด้านนะครับส่วนเรื่องของผลงานทางด้านเกมรับโค้ชท่านนี้เขาก็บอกว่าเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้นะเป็นตัวตัดเกมเป็นตัวแบบกลางตัวรับได้เป็นนักเตะที่มีระเบียบวินัยสูงมากนะครับซึ่งไอ้เรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยพอเป็นนักเตะที่แบบมีเรื่องของระเบียบวินัยสูงถูกไหมฮะการมาเล่นเกมรับเนี่ยมันจะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันดูที่จะลงตัวในระหว่างการเล่นนะครับคือเมื่อคุณมีเรื่องของระเบียบวินัยในเกมรับเนี่ยความผิดพลาดมันก็จะน้อยลงแล้วกันนะครับนั่นคือจุดที่โค้ชที่เคยร่วมงานกับคอเยอร์คอมเมนต์มานะครับก็ตอนนี้เราก็น่าจะได้เห็นแววไปบ้างแล้วนะสำหรับดาวรุ่งรายนี้นะฮะคือตำแหน่งของคอเยอร์หลากหลายมากนะฮะถ้าเกิดไปดูประวัติก่อนหน้านั้นนะบางครั้งเนี่ยลงไปเล่นเป็นกองหลังตัวกลางกองกลางตัวรับแล้วก็กองกลางตัวกลางนะฮะซึ่งเราอาจจะชินกับตำแหน่งกองกลางตัวกลางไปแล้วนะฮะเล่นคู่กับคาเซมิโร่หรือว่าอะไรก็ตามแต่ในตอนนี้นะครับส่วนเรื่องของนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บแล้วกันนะครับคือแฟนบอลเนี่ยเขาก็ไปดูคลิปที่ทางสโมสรปล่อยกันออกมาในช่วงเมื่อวานวันนี้นะฮะเป็นคลิปสั้นๆการฝึกซ้อมตามปกติแล้วก็แฟนๆเนี่ยเขาก็ได้มีการรับชมตามปกติแต่เขาจับสังเกตว่าไม่เห็นฮอยรุนแล้วก็เลนนี่โยโร่นะนี่นะฮะอาจจะแบบฟิตซ้อมแยกซ้อมก็ได้แต่ว่าดูจากตามคลิปเนี่ยแฟนบอลเขาก็คอมเมนต์ว่าไม่เห็น2คนนี้นะก็อาจจะต้องมีการพักไว้ก่อนแหละผมว่าก็ดีละนะครับไม่ต้องแบบไปเร่งรีบอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นแมตช์กระชับมิตรซึ่งถ้าเกิดไปเร่งปุ๊บเดี๋ยวจะมีผลในฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการอีกนะครับเรื่องของการใช้งานต่างๆนะฮะที่ไม่พร้อมใช้งานอาจจะแบบเสี่ยงเจ็บเพิ่มก็ได้โยโร่เนี่ยตามข้อมูลก็คืออาการน่าเป็นห่วงส่วนฮอยรุนเนี่ยน่าจะไม่หนักขนาดนั้นเดี๋ยวเทนฮากเนี่ยจะมีการให้สัมภาษณ์นั่นแหละนะครับแต่เบื้องต้นก็คือแฟนบอลเนี่ยก็บอกว่าไม่เห็น2คนนี้นะโอเคนี่คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับส่วนคนนี้ครับกลับมาแล้วนะครับก็คือเซิร์กซีแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับก็โจโฉเซิร์กซีเนี่ยมารายงานตัวที่สนามซ้อมคาร์ดิงตันแหละนะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นการ เรียกความฟิตนั่นแหละมาตรวจสอบร่างกายต่างๆนะครับฟื้นฟูความฟิตอะไรต่างๆที่สนามคาร์ริงตันรอทำนักเตะชุดใหญ่กลับไปนะครับซึ่งเซิร์กซีเนี่ยจะไม่มีส่วนร่วมในเกมพรีซีซั่นแน่นอน 2 เกมที่เหลือที่อเมริกาทั้งเรอัลเบติสแล้วก็ Liverpool นะครับก็อาจจะมีกระชับมิตรแบบปิดหรือเปล่าหรือลงไปเลยนะครับก็ว่ากันไปในช่วงฤดูกาลใหม่แต่ว่ากลับมาแล้วแน่นอนนะฮะก็ทางสโมสรได้มีการอัพนะครับคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ภาพการฝึกซ้อมก็ไปเปิดดูกันได้นะครับมีให้รับชมอยู่นะฮะก็ภาพตามนี้แหละก็คือมาจริงๆนะครับน่าจะเริ่มที่จะ full team ขึ้นละนะครับอยากเห็นฟอร์มเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้เห็นในช่วง pre-season เลยหมายถึงฟอร์มเซิร์กซีกับทีมแมนยูนะถ้าในทีมชาติเนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นมาบ้างแล้วนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ